ป่ะพี่น้อง หาดูกระต่ายค่ะ Rabbit โอ้ Don't have rabbit อ๋อ Horsey
Yes.
มีม้าค่ะ แถวนี้จะมีม้านะคะ เบิ่งพี่น้อง มีผักหยังกินได้บ่บ่มี เนี่ยนะคะ วันนี้แดดออกเพิ่นพาพามาเดินเล่น อันนี้เป็นผักเสี้ยนป่ะนี่นางบอกว่ามันบ่เป็นผัก It's vegetable.
Yes, you can make soup.
อันไหน This one?
Don't touch.
นี่ อ๋อ sorry. Can make soup. โอ้ยคัน <laughs> I I got why you told me I don't touch. <laughs> เราก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอกค่ะว่าผักอิหยังเพราะว่า เราอยู่แต่ในเมือง อันนี้มันผักเสี้ยนบ่นี่ เนี่ย Vegetable or not?
Uh, no.
No. จักเราเราบ่เคยกิน อืม อยู่ในเมืองค่ะทุกคน อยู่ละ อยู่ลาดิฟองพี่โตลาดิฟอง Vegetable.
Berries.
อ๋อ for for eat.
But uh, it is not the season.
อ๋อ
Uh, Later uh, it will be uh, berries.
Wait a good season for cooking. มันเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ที่ปารีสนี่แหละค่ะ แต่ว่า ลืมชื่อค่ะทุกคน วันนี้พามานะคะ แล้วบ่เคยออกมาออกสื่อปานใดค่ะก็สิได้รูปแต่ละรูป ขอบคุณที่ชอบคลิปเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เพราะว่าเพื่อมันสิเห็นกระต่ายแล้วว่าอยู่นี่แต่ว่าสิไปพาไปเบิ่งหมาค่ะ นี่แหละค่ะ วันหยุดคนก็จะมาเดิน อ๋อ beautiful flower กินได้บ่เนาะนี่เนาะหาแต่แนวกิน โอ้ อ่า จบคลิปนี้เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ